สวัสดีครับ มาพบกับครูณัฐพลนะครับ กับคลิปนี้ในการแนะนำ Generative เอ ไอ หรือ ChatGPT ในการอำนวยความสะดวกอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับคุณครูนะครับ เชื่อว่าณวันนี้ทุกท่านคุณครูหลายๆท่านน่าจะเคยใช้เจ้า ChatGPT ในการทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่างเช่น อาจจะหาคำตอบสร้างคอนเทนต์ตอบคำถามนะครับ นู่นนี่นั่นมาบ้างแล้ว ในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำหรือมาสาธิตการเอาเจ้า ChatGPT เนี่ยมาลองสร้างข้อสอบบ้าง อ่า เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่จะสอบปลายภาคแล้วใช่ไหมครับ ในช่วงนี้เนาะ ช่วงปลายสิงหาต้นกันยา คราวนี้เราก็ต้องส่งข้อสอบแล้ว เอ๊ะ ถ้าเราจะ ถ้าเราจะใช้เจ้า ChatGPT ช่วยออกข้อสอบเนี่ย ผลจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน แน่นอนครับ การที่จะทำให้เจ้า ChatGPT ออกข้อสอบได้เนี่ย เราก็ต้องกำหนดกรอบเนื้อหาเนอะ คราวนี้ถ้าเราจะพิมพ์กรอบเนื้อหาเข้าไปว่าเราสอนนู่นนี่นั่นยังไงเนี่ยมันเสียเวลา เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะมีเอกสารประกอบการสอน หรืออย่างเช่นผมเนี่ยผมมีเอกสารประกอบการเรียนให้กับนักเรียนใช่ไหมครับ นี่คือเอกสารประกอบการเรียนในหน่วยที่สองเนาะ คราวนี้ผมก็อัปโหลดเข้าไปเลย รวมไฟล์แล้วก็อัปโหลดเข้าไปเลยว่านี่คือเอกสารที่ฉันสอนทั้งหมด ไม่จะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาหรือจะเป็นตัวอย่างหรือจะเป็นโจทย์จะเป็นอะไรก็ตามนะครับ นะ อยู่ในนี้โยนเข้าไปนะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำสั่งน้อยลงครับ คำสั่งที่ผมจะใช้เนี่ยผมก็จะพยายามบอกให้มัน ทำข้อสอบในกรอบที่เราต้องการเนอะและคำสั่งที่ผมพิมพ์ก็จะมีดังนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่า นี่ผมพิมพ์ไปแล้วเนอะ คราวนี้เนี่ย ผมเนี่ยบอกว่าเอกสารเนี่ยคือหนังสือเรียนนะ วิชาการออกแบบและเทคโนโลยีมสองนะ อ่า อ่า อันนี้ขออภัยนะครับ ยังไม่ได้บอกมสองนะ อ่า เพิ่มเติมนะ มสอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีสอง บอกไว้แล้วนี่นานะฮะ ตรงนี้นะครับ อ่า บอกว่าวิชานี้หน่วยนี้นะครับ เรื่องการระบุปัญหารวบรวมข้อมูล และก็ออกแบบวิธีการแก้ปัญหาตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรม ใช่ไหมครับ ระดับชั้นมสอง ซึ่งตรงนี้บอกชื่อวิชาและบอกเรื่องและบอกมและนะครับ ซึ่งมีเนื้อหาสอดคล้องเกี่ยวกับเห็นไหมฮะ เรากำลังจะวัดผลตามตัวชี้วัดถูกไหมครับ ดังนั้นบอกเจ้า ChatGPT ซะหน่อยนะ ไม่รู้ว่ามันจะเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้หรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าควรจะบอกไว้ เพราะเรากำลังจะวัดผลแบบนี้ ตัวชี้วัดของมสองในหน่วยนี้นะครับ ก็คือนักเรียนสามารถตึ๊ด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 แบบนี้มีอยู่สองข้อ ผมก็เอามาต่อกันเป็นความเรียงแบบนี้นะครับ นั้นตรงนี้ก็คือจบในส่วนของคำสั่งในส่วนแรกนะ คราวนี้ผมก็พิมพ์ต่อเข้าไปเลยนะครับว่า output ที่เราต้องการเนี่ยเป็นยังไง ผมต้องการนะ ผมต้องการให้เขาเนี่ยวิเคราะห์เนื้อหาจากหนังสือเรียนหรือจากเอกสารนะครับ จากเอกสาร เอกสารบทเรียนนะบทเรียนเรื่องนี้โดยละเอียดนะ และออกข้อสอบเป็นภาษาไทยนะบอกไปด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยอพออ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยบางทีก็ออกไทยบ้างออกอังกฤษบ้างนะครับมีทั้งสองแบบ ก็บอกว่าออกเป็นภาษาไทยให้ฉันในจำนวนสักยี่สิบข้อนะเป็นสี่ตัวเลือกโดยมีเงื่อนไขแบบนี้ครับ มีเงื่อนไขแบบนี้เรากำลังจะวัดความรู้ของนักเรียนเนอะดังนั้นระดับความรู้ของนักเรียนเนี่ย ที่เขาเรียนไปเนี่ยมันก็จะมี กระบวนการ taxonomy ของ Bloom ใช่ไหมครับว่ารู้จำเข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์อะไรเงี้ยนะครับประยุกต์ใช้ประเมินค่าอะไรพวกนั้น คราวนี้ผมก็จะบอกว่า ข้อหนึ่งถึงสี่เนี่ย ขอให้เป็นการวัดทักษะความเข้าใจและก็อธิบายเนื้อหาได้ อ่า ห้าถึงแปดเป็นเน้นทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลจากสถานการณ์ที่กำหนด อ่าก็ลองดูว่าเจ้า ChatGPT จะ create สถานการณ์อะไรให้เรานะครับเก้าถึงสิบสองเนี่ย ผมเน้นทักษะการนำความรู้จากเนื้อหาเนี่ยไปประยุกต์ใช้ อ่า สิบสามถึงสิบหกนะครับผมเน้นเรื่องของทักษะการประเมินข้อมูล นะครับมีสถานการณ์ให้แล้วก็ ตอบคำถามนะครับว่าเราจะประเมินสถานการณ์นี้แล้วก็ตอบอย่างไรดี และสี่ข้อสุดท้ายนะครับแบ่งเป็นสี่ข้อเนอะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบก็คือเน้น ความรู้จากหนังสือนี้อ่าจากเอกสารนี้นะครับ เอกสารนี้มาตอบคำถามในเชิงของความคิดสร้างสรรค์ดูซิว่า เจ้า ChatGPT เนี่ยจะทำข้อสอบแบบนี้ได้ไหม เห็นไหมครับเป็นเลเวลมาเรื่อยๆเนาะดังนั้นบางทีเนี่ยถ้าเราไม่กำหนดตรงนี้นะครับไม่กำหนดพร้อมแบบนี้มันอาจจะออกข้อสอบความรู้ความจำหรืออะไรมาก็ได้ นะครับคราวนี้สิ่งที่ผมต้องเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือจากที่ผมทดลองมาเนี่ยบางทีเจ้า ChatGPT ก็เจนข้อสอบงองูเนี่ยเป็นถูกทุกข้อมาให้เราเยอะไปหมดเลยนะเพราะอะไรเพราะ Data ที่มันวิเคราะห์เนี่ยข้อสอบออนไลน์หรือข้อสอบที่ดึงมาเนี่ยบางทีก็เป็นข้อสอบที่ เอ่อดึงมาจากออนไลน์ที่มีงองูเป็นแบบถูกทุกข้อนะครับ ดังนั้นผมก็จะบอกว่าโดยฉันไม่ต้องการนะตัวเลือกถูกทุกข้อ นะครับและก็ให้บอกระบุคำตอบที่ถูกต้องอธิบายเหตุผลของคำตอบข้อนั้นให้ด้วยนะว่าทำไมเจ้าถึงคิดแบบนี้ นะ และก็เมื่อสร้างข้อสอบเสร็จแล้วขอให้ส่งออกข้อมูลเป็นไฟล์ Word นะไฟล์ .docx นะครับเพื่อให้ฉันดาวน์โหลด นะน่าจะครอบคลุมไหมครับ นะก็ลองเอาพรอมนี้ไปทดลองใช้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่า output เป็นอย่างไรถ้ามีอะไรผิดพลาดเราค่อยเพิ่มเติมเข้าไปเนอะอ่ะเรามาดูกันว่าพรอมนี้ผมจะได้ข้อสอบยี่สิบข้อตามสิ่งที่ผมตั้งใจหรือไม่นะครับ ตอนนี้ส่งเข้าไปแล้ว นะฮะ โอเคนี่ฉันได้วิเคราะห์เนื้อหาในเอกสารแล้วนะครับ ข้อสอบออกมาแล้วนะครับชุดที่หนึ่ง ความรู้ความเข้าใจนะครับ อ่า การออกแบบเชิงวิศวกรรมประกอบด้วยขั้นตอนใดบ้าง อ่า นี่นะฮะ ความรู้ความจำมาเลยนะครับ เทคนิค ห้า ดับเบิลยู วัน เอช นะครับ อ่า ไฟว์ ดับเบิลยู วัน เอช เนี่ยถูกนำมาใช้ในขั้นตอนใด อ่า ก็ความรู้ความจำความเข้าใจนะครับ ข้อมูลเชิงปริมาณคืออะไร โอ้โห แน่นอนเลยครับ การระบุปัญหาที่ไม่ชัดเจนจะส่งผลอย่างไร ใช้ได้ไหมครับ step แรก step แรก อ่า ผมเขียนไว้ว่าอะไรครับ หนึ่งถึงสี่ เน้นความเข้าใจ อธิบายเนื้อหาได้ อ่ะ เรามาดู เอ่อ ข้ามไปดูส่วนสำคัญดีกว่าเนอะ ไปดูท้ายๆก่อนไหม อยากจะรู้ว่าความคิดสร้างสรรค์หรือการประเมินค่าเนี่ย ตั้งแต่ข้อ สิบสาม เป็นต้นไปเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ขออนุญาตฮะ อ๋อ ยังไม่ถึงนะฮะ ก็เจ้า ChatGPT ก็กำลัง generate ไปเรื่อยๆ นี่ถึงข้อ สิบ แล้วนะครับ เลขอาจจะหายไปนิดนึงนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการประยุกต์ใช้ เห็นไหมครับ คุณหากคุณต้องการลดการใช้พลังงานเห็นไหมประยุกต์ใช้แน่นอนครับ ในกรณีที่ต้องการแก้ปัญหาการใช้ถุงพลาสติกมากเกินไป โอ้โห ถือว่าใช้ได้นะครับ หากพบราคาน้ำมันเพิ่มสูงคุณควรใช้วิธีการใดในการลดค่าใช้จ่าย อ่ะ อันนี้ก็อาจจะคำตอบอาจจะไม่ตายตัวเนอะ เขาเรียกว่าอาจจะไม่ปรนัยนะครับ บางข้ออาจจะต้องตัดทิ้งหรืออาจจะสั่งให้มันสร้างเผื่อไว้ก็ได้นะฮะ อ่ะ โอเค เรามาดูข้อที่ สิบสาม นะครับ ประเมินข้อมูลครับ หากโรงเรียนของคุณพบปัญหาการขาดแคลนน้ำดื่ม อ่า สะอาดคุณจะใช้เทคนิคใดในการแก้ปัญหา อ่า มาแล้วนะฮะ ใช่หรือเปล่าครับ ตรงกับการประเมินข้อมูลหรือไม่นะครับ เอ่อ ตรงนี้ถ้ามา stop ตรงนี้นะครับ ถ้ามี stop แบบนี้ก็คือมันอาจจะต้อง generate ยาวเนี่ย ก็กด continue generating นะครับ เดี๋ยวมันจะคิดต่อนะ อ่า คิดต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ อันนี้ไม่ใช่ข้อหกนะ ข้อสิบหกนะครับ อ่า เห็นว่าข้อสิบหกเลขหนึ่งด้านหน้ามันหายไป โอเค เห็นไหมครับ ข้อสิบหกมาแล้ว อ่ะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ จะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ครับ ความคิดสร้างสรรค์เรามาดูหน่อยข้อแรกสร้างสรรค์จริงไหม คุณจะนำเสนอการแก้ปัญหาการใช้พลังงานในชุมชนของคุณอย่างไรให้สร้างสรรค์และเป็นไปได้จริง โอ้โห keyword นี้มาก็ต้องสร้างสรรค์ไหม <laughs> สร้างสรรค์หรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปดูอีกทีไปวิเคราะห์กัน แต่ว่าแน่นอนสิ่งที่มันได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาไปใช้ตรงๆนะครับ ได้ข้อสอบมายังไงก็ใช้อย่างนั้นคงไม่ใช่แต่สิ่งที่ผมสาธิตในวันนี้เนี่ยอยากให้คุณครูเห็นภาพว่านี่คือเครื่องมือหนึ่งที่อาจจะทุ่นแรงเราได้ ลดเวลาเราได้นะครับ แทนที่เราจะคิดจากศูนย์เนอะหรือคิดจากเนื้อหาที่เราสอนไปเนี่ยนะครับ แล้วก็ต้องมากังวลอีกว่าเออมันจะเหมือนกับสิ่งที่เราเคยสอนไปหรือเปล่า หรืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับ เราลองให้เจ้าให้เจ้า เอ ไอ คิดแล้วก็เอามันมาประยุกต์นะสิ่งสำคัญคือเอามาประยุกต์เอามาปรับนิดนึง บางเรื่องถ้าอ่านแล้วข้อนี้เอ้ยไม่เคยสอนนักเรียนเลยนะเรื่องนี้ นะ ก็ไม่ควรจะเอามาออกใช่ไหมครับนะไม่ตรงกับสิ่งที่เราสอนหรือไม่ตรงตัวชี้วัดแบบนี้นะครับ ดังนั้นย้ำอีกทีว่าสิ่งที่สาธิตในวันนี้เป็นตัวอย่างนะครับในการเอาเจ้า เอ ไอ มาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ก็ ยังไงก็หวังว่าเจ้าเครื่องมือนี้เนี่ยคงจะเป็นประโยชน์กับคุณครูแล้วก็นำไปใช้ได้เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวผมจะแปะพร้อมไว้ให้นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องครูณัฐพลด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปแนะนำหรือถ้าต้องการอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ